ใครแทงสวยกันวะ เร็ว เร็ว มาถึงเราดึงกลับเลยนะ ดึงกลับไป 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 ดึงเลย ปั๊บ เอาใหม่ดิ พอมาถึงนี่ ถึงก้าวหน้าลงปุ๊บ ปั๊บ ดึงมาข้างหลังเงี้ย นั่นแหละ ขาขึ้นหลังไป แทงไป ก้มหน้าหน่อย เดินแทงไป เดี๋ยวก่อน พร้อมกัน พอมาถึงดึงกลับเลยนะ เร็ว เร็ว ตีมา ก้มหน้าด้วย เร็ว พับขาหน่อย เร็ว ดึงกลับนะ ดึงกลับนะ นั่น เอาใหม่ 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 เข้าแถวกันก่อน เข้าแถวกันก่อน เข้าแถว ยืนไปโน้น หันหน้าไปโน้น หันหน้าโน้น ถอยห่างกันหน่อย หาทางกันหน่อย ขานี่เวลาเองแทง สมมุติว่าแทงลงใช่ไหม แทงลงอยู่ข้างหน้านะ แทงลงอยู่ข้างหน้านะ มือนี่ดึงนะ
ไม่ ครูแดงได้เชื่อมอยู่ป่ะ
เร็ว ดึง ดึง หมุนมา ขาขึ้นหลัง เอาใหม่ ดึงพร้อมกัน เอาใหม่ดิ ขาซ้ายอยู่ข้างหน้า ดึงคอเลย ดึงคอเลย ขาหลังคืน หมุนมา เตรียมพร้อม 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 เอาเร็ว เอา ดึงมา ปึ๊บ เอา แทงมา เร็ว เร็ว สูงเร็ว แทงเร็ว เร็ว เร็ว เด้งตีทีนี้ เด้งตีเลย เด้ง เด้ง เด้งเลย สปีดเลย เร็ว สปีดดิ ลูกแป้ง เร็ว โอ้ย ตึงไม่สปีดเลย เร็ว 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 อีกรอบหนึ่งเร็ว นี่ครับ มีรายการกันหมดแล้วครับ เร็ว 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 หลักดี ยืนดี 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 อย่าแกว่ง เร็ว มาเร็ว มาเร็ว สปริงมา พับขาหน่อย เร็ว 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 เอา พัก พัก นี่ครับ มีรายการหมดแล้วครับเนี่ย เด็กๆ มีรายการกันหมดแล้วทีนี้ ลูแปงก็วันที่ 1 สองแผ่นดินก็วันที่ 1 ลิงลมก็ต่อยวันที่ 20 ครับ เดิมพันนะครับ ติดตามครับ